พระคาถาล้างกรรม ตัดกรรม สวดทุกวันเพื่อบรรเทาทุกข์กรรมที่เคยทำไว้ในอดีตชาติและปัจจุบันชาติ สวัสดีครับท่านผู้ฟัง วันนี้มาพบกับช่อง มหาชาญชาแนลอีกเช่นเคยนะครับ เรื่องราวที่จะเล่าต่อไปนี้เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความเชื่อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ เข้ามาแล้วก่อนอื่นเลยก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แชร์ออกไปเพื่อเป็นธรรมทาน ให้กัลยาณมิตรท่านอื่น ได้รับชมรับฟังคลิปนี้ด้วยกันนะครับ ท่านผู้ฟังครับ แต่เดิมนั้นพระคาถานี้ได้มาจากคนที่ตายแล้วฟื้น กลับมามีชีวิตใหม่อีกครั้งได้ บอกกับพวกดวงวิญญาณทั้งหลายที่มีความทุกข์ทรมานอยู่ในขุมนรกภูมิว่า ให้สวดพระคาถาล้างกรรมนี้เรื่อยๆ จะช่วยให้พ้นจากความทุกข์ทรมาน และคนที่สวดพระคาถานี้จะมีความสุข สิ่งชั่วร้ายทั้งหลายจะไม่มากล้ำกลายในชีวิต และจะช่วยทำให้อายุยิ่งยืนยาวนาน พระคาถาล้างกรรมนั้น ต้องทำจิตใจให้เป็นสมาธิ และศรัทธาต่อพระคาถานี้ พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทโธอะระหัง อะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน พุทโธอะระหัง กัมมะโตเมตัง กัมมะพันธะนัง ชีวิตตังให้ไปจุติ ให้ทุกชีวิตทุกดวงวิญญาณ จงไปผุดไปเกิดด้วยเทิน ให้สวดพระคาถานี้สามจบ จากนั้นให้กรวดน้ำ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ให้กับเจ้ากรรมนายเวร และดวงวิญญาณเหล่านั้น คำบทกรวดน้ำ อิมินาปุญญกัมเมนะ ขอเดชเดชะบุญกุศลผลบุญนี้ ที่ข้าพเจ้าอุทิศไปให้ คุณบิดามารดาและญาติทั้งหลาย สมณชีพราหมณ์ อีกทั้งพระอินทร์เจ้าฟ้า พระโคดม พระพรหมมีฤทธิ์ พระอาทิตย์ พระจันทร์ พระกรุงพาลี พระภูมิเจ้าที่ แม่ซื้อพันจิต พระผู้ศักดิ์สิทธิ์ที่นำข้าพเจ้ามาเกิดในท้องพระพุทธศาสนา พระแม่คงคาไหล พระแม่พระเพลิง พระแม่พระพาย แม่พระฉูดฉาด พระยายมราช ท้าวเวสสุวรรณโน ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่ นายสมุหบัญชี ตัวข้าพเจ้านี้ได้กระทำผิด จะขอแผ่อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปยังฝูงผีทั้งหลาย ปิดอบายให้มั่น เปิดประตูสวรรค์ให้สว่างกระจ่างแจ่มใส เกิดในเมืองมนุษย์ให้เป็นสุข เกิดในเมืองสวรรค์ให้เป็นสุข ท่านทั้งหลายที่ได้ทุกข์ ขอให้พ้นจากทุกข์ ท่านทั้งหลายที่ได้สุขดีอยู่แล้ว ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป นิพพานังปัจจโยโหตุพุทธัง ชั่วอัตตังธัมมังชั่ว จักกวาลัง สังฆัง นิพพานัง ปัจจโยโหตุ พระคาถานี้เป็นพระคาถาล้างกรรม เป็นพระคาถาที่ช่วยปัดเป่ากรรมที่เคยทำมาไว้ ไม่ว่าจะกรรมหนักกรรมเบา ตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตาม เมื่อสวดแล้ว ควรหมั่นทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ไปให้กับเจ้ากรรมนายเวร ถ้าหากมีเวลาก็ควรที่จะสวดอย่างสม่ำเสมอ เพื่อจะได้บรรเทาทุกข์กรรมที่เคยได้กระทำไว้ ทั้งนี้อยู่ที่ทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อแต่ละบุคคล เพราะฉะนั้นแล้วคนทุกคนล้วนมีกรรมเป็นกำเนิดกันทุกคน อยู่ที่ว่าเราคุณท่านจะแก้กรรม หรือจะให้กรรมแก้ชีวิตเรากันแน่ สาธุ
ครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณที่เข้ามากดติดตามรับฟังกับช่องมหาชาญชาแนลนะครับ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องมหาชาญชาแนลด้วยนะครับ สุดท้ายนี้มหาชาญก็ขอคุณอำนาจ พระศรีรัตนตรัยตลอดทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย บุญบารมีคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลาย จงมาอำนวยอวยพรให้กับท่านผู้ฟังทุกคนทุกท่าน จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้ดังความปรารถนา สำหรับคลิปนี้มหาชาญต้องขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ